ตัวโบสถ์ตัว ลวดลายแกะสลักนะครับ ทั้งหมดนั้นทำจาก จากไม้สักนะครับ แล้วก็วัดนี้นี่ อยู่ติดกับลำธารนะครับ จะได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา ก็ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีโบสถ์นะครับ ที่เห็นอยู่เป็นโบสถ์โบสถ์ซึ่ง มีน้ำตก ไหลผ่านสองข้างทางสองข้างตัวโบสถ์นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ เป็นวัดที่ร่มรื่นทีเดียว ผมว่า อันนี้เป็นทางเดินนะครับ ทางเดินที่จะพาไปยัง อุโบสถกลางลำธาร นะครับ มีลำธารไหลสองด้าน ด้านขวาของอุโบสถนะครับ จะเป็น ลำธารเล็กกว่า ส่วนด้านซ้ายนี่จะไหลแรงหน่อย แล้วก็ ทอดยาวลงไปแล้วก็ไปรวมกันด้านหลังอุโบสถนะครับทั้งสอง ลำธารทั้งสองเส้น ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ภายในอุโบสถนะครับ ซึ่ง อยู่กลางน้ำนะครับ จะได้ยินเสียง น้ำไหลอยู่ตลอดเวลา นี่เป็น บรรยากาศภายในอุโบสถ เป็นอุโบสถขนาดเล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก มีท่อน้ำมีท่อน้ำโผล่มาจากใต้อุโบสถด้วยในการระบายน้ำไว้ใต้อุโบสถแสดงว่ามีน้ำลอดอยู่ด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามีท่อระบายน้ำออกมาจากข้างล่างเต็มเลย นะครับ อ๋อก็เป็นลำธารไหลผ่านลงไปทางด้านล่างนะครับ ด้านบนนั้นก็คือเป็นที่ตั้งของ น่าจะเป็นอุโบสถหลังเก่าที่เราที่ผมเพิ่งถ่าย วิดีโอก็ อ๋ออันนี้ลูกอะไรเอ่ย อันนี้คือลูกเดื่อนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นลูกเดื่อ ขนาดใหญ่ ต้นมันอยู่นี่ครับ ยังมีลูกติดอยู่ที่ต้น ลูกเดื่อลูกเดื่อนี่กินได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหยิบมาดู